วันนี้ก็จะมาโชว์ความคืบหน้าของระบบลานจอดรถอัจฉริยะเนาะ ตอนนี้ก็ได้ปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาหนึ่ง ตอนนี้ Sensor ก็ครบแล้ว ตอนนี้ใช้ Sensor อินฟราเรด Sensor อินฟราเรดตัวนี้ ตัวนี้จะวัดได้ ยี่สิบ ถึง หนึ่ง เมตรครึ่ง ยี่สิบ เซนถึง หนึ่ง เมตรครึ่ง แล้วก็ไอ้ของเราก็คือ Arduino Mega สองห้าหกศูนย์ แล้วก็ Internet Module อินเทอร์เน็ต แล้วก็เว็บไซต์ที่เราได้ปรับแต่ง ให้ดูดีมากขึ้น แล้วก็ ใช้ เอช ที เอ็ม แอล ห้า กับ ซี เอส เอส สาม เพื่อ responsive ให้สามารถ ใช้กับสมาร์ทโฟนได้เนาะเรามาดูกันว่า หลักการทำงานอย่างไรก็เมื่อรถเข้ามาจอดก็จะทำการขวาง Sensor ไว้ เดี๋ยวเราจะทดสอบโดยการเอามือขวางไว้ นี่นะมือขวางมือขวาง Sensor ไว้ สังเกตไฟ แอล อี ดี จะติด แล้วก็หน้าเว็บไซต์เราก็จะเป็นช่อง หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็จะเป็นช่องจะก็จะไม่ว่าง ลองเอามือออกแล้วกันเอามือออก ก็จะเปลี่ยนเป็นช่องว่างเนาะ เดี๋ยวมาทดสอบอีกทีหนึ่ง นี้เราจะบังทั้งหมดสองตัวเลย นี้ไฟ แอล อี ดี ขึ้นสองดวงแล้ว ก็มาดูที่ช่อง ก็จะเป็นช่องไม่ว่างสองช่อง อุ้ยหลุด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่แป๊บหนึ่ง สองช่อง เอาลองเอามือออกก็ จะขึ้นช่องว่าง ก็ในขณะนี้ระบบก็ ค่อนข้างจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวจะมาอัพรายละเอียดของเว็บไซต์ให้ดูเนาะว่ามี option อะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง ก็ขอบคุณมากที่รับชมเนาะ